หากคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนในวันหยุดยาวอยู่แล้วแล้วก็ วันนี้ bigmap รีวิวจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับโรงแรมแห่งหนึ่งครับ ใกล้กรุงเทพประมาณ 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ใกล้ชิดธรรมชาติ ท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขา เชิญพบกับทิวเขากรีนวิวรีสอร์ท สวนผึ้งครับผม เป็นรีสอร์ทสไตล์แบบบ้านเป็นหลังครับ แต่ละหลังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเตียงเดี่ยว เตียงคู่ หรือว่ามากัน 3-4 คน ที่นี่ก็รองรับนะครับ มีลานกิจกรรมและสระว่ายน้ำ ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เข้าง่ายออกสะดวก ติดกับถนนสายหลัก ราคาก็สบายกระเป๋า ไม่ว่าจะมาแบบคนเดียว คนรัก ครอบครัว หรือว่าจะมากับเพื่อนร่วมงาน ก็ตอบโจทย์สายธรรมชาติกันหมดเลยครับ เปิดให้บริการทุกวัน สำรองห้องพักได้ที่ 087-588-8990 ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนในวันหยุดยาวอยู่แล้วก็ ทิวเขากรีนวิวรีสอร์ท สวนผึ้ง ชื่อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Big Map Review.